เบิ่งก่อน บ่ได้อ้วนปานใด บ่แม่บ่ได้อ้วนปานใดบ่แม่ เวลาออกกล้องคือตุบปุ๊บ พี่น้อง ได้แล้วขอบคุณเฮานี่ สาวนะปลาแดกเฮา
ดูเอาถ้าสิมากินทางก็กินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากเบิ่งแล้วก็เฮ็ดเอา
พ่อบ่เอาอีกบ่ พี่น้องห้วยมากระทินอีก คำเต็มปาก
เด้อจ้าเด้อกินตากพ้นเลยพี่น้อง
พ้นไหล
เย็นๆ พ้นไรเด้อจ้า ไปไปอีพ้นตากพ้นตากเอาไว้เนี่ยไว้เนี่ยกล่องมันสินั่น
มาอีกแล้วพี่น้องนะ สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18คือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้สดีมกำลังให้บ่พวงเขาสะอ่อนไปซื้อข้าวปุ้นนี่พี่น้อง สิลองเฮ็ดเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกพี่น้องครั้งแรกเด้อ เห็นแต่เขาเจ้ากินแบบเขาจะลวกผักกาดจอง แล้วก็ต้มน้ำปลาแดกใส่กะปิหน่อยหนึงแล้วก็มีกระส่ายนำแต่ว่าสดีมบ่มีกระส่ายเนาะสิลองเฮ็ดกินลองเบิ่งได้ไหมเคยกินอยู่ไหม
มีแต่ดินทรายบ่มีกระทราย
บ่จะเคยกินอยู่บ่ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก
เคยแล้วอันน้ำเอาปลาแดกหวด
อะบ่แต่ว่าสูตรนี้จะบ่เคยกินแน่นอน
มีแต่หวดน้ำปลาแดกแล้วก็
อันนี้นะเขาต้องปรุงเครื่องอย่างดีแล้วก็โรยผักโรยหญ้าเอ๊ะ โรยผักโรยหญ้าแล้วก็โรยด้วยกุ้งน้อยหนึ่งพี่น้อง กุ้งเหลือกินอันนั้นตามนั้นเลย ลองเฮ็ดครั้งแรกพี่น้องสิเป็นจั่งใด
ถ้าพวกเพิ่นอยาก
<laughs> แต่แท้สะอ่อนก็ซาดีเลยอะ เอ้ยพี่น้องสะดีมกะสิ อันนี้กุ้งก่อนแกะกุ้งก็ได้อค่ะพี่น้อง แกะกุ้งก่อนเด้อ มีธงสวนสอง ฝนน่ะเที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่เมื่อยน้ำฝน ฝนกระดอกกระเดียเลยพี่น้อง ฝนโพดฝนโพ บักโม่บักแตง
เหยียบเพิ่น
บรรยากาศแบบนี้ฮะ
เหยียบคู่บ่
แกะกุ้งแกะกุ้ง แกะกุ้งแกะกุ้ง พี่น้องว่าสลีมอ้วนขึ้นบ่พี่น้อง น้ำหนักขึ้นประมาณ 2-3 โลหนึ่ง <laughs> นะ 2-3 โลหนึ่งเป็น4โล คือบ่ได้อ้วนปานใดเบิ่งก่อน บ่ได้อ้วนปานใด บ่แม่บ่ได้อ้วนปานใดบ่แม่ เวลาออกกล้องคือตุปุ อวบหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเหย FC ถ่วงว่าจอยหลายบัดนี้ก็เลยเพิ่มน้ำหนัก กินข้าวหลาย ลวกผักขั้นจ่องเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะไป น้ำตาลลงไปจ้ะ กะปิลงไปจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องน้ำพดอัวๆคักอะ กุ้งค่ะพี่น้อง เอากุ้งใส่เลย กุ้งลงไปจ้ะ <laughs> พอปวดที่ลำโพงอ่ะ พี่น้อง ได้แล้ว ข้าวปุ้นเฮา นี่ๆ หั้นเด้พี่น้อง น้ำซาวหั้นน่ะ พี่น้อง เอาหลายอยู่บ่
สามคน
สามคนกิน
บ่ห่วงบ่กิน เขาลืมบ่มัก
บ่หลายบ่ว่า ถ้าสนิทจับยังเป็นตาย้าน
เพราะมันแม่ก็ซื้อมาแล้ว
เนี่ย เลยก็ซื้อมาแล้ว หลายอยู่บ่งอ
จ้ะ
ถามคนกินได้
เอา พอแล้ว
พอเนาะ
ยกเครื่องเคียงให้หลาย ผักตบ
เฮาก็บ่ใส่หมดตัว
ผักตบเลยเลย ผักกาดจอง
พี่น้อง สิเรียกสิเที่ยงก่อน เอาตัวใส่พี่น้อง เอาตัวใส่ หัวกุ้ง
ผักโต โอ้ย
ผักตบคือมาหลายเดี๋ยวพี่น้อง
ผักกาดจอง ที่มาผักตบยังก่อน
ผักตบ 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 เอาให้สะอ่อนได้หลาย นี่ มากระทินเอาไว้ห้วยนั่นน่ะ <laughs> มันจะเสียบรีว่ะ น่าอ่อน ไปพี่น้อง ถอกอะเลย เมนูซาวน้ำปลาแดกค่ะ โอ้โห น้ำขึ้นมาหลายเดี๋ยวพี่น้อง เอาเมื่อไหร่ยังเนาะอ่อน
เอ๊ะ มาเลยพี่น้อง
เป็นจังได๋อ่อน
ไปก็เศร้ามากพี่น้อง
ป้าดพี่น้องมาเด้อ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าสะดีม เอามานี่เนาะ
บ่ทันแล้ว
ไปให้แม่บวงให้นำ
เอาแต่อันนี้ก่อนเหรอ เออ บวง
เอาบวงใหญ่ก่อน
เอาบวงธรรมดา เอาบวงมาก่อน น้ำสีโลเด้อพี่น้องเด้อ มาพริกป่นที่มาแดกค่ะแท้ เอาลายแบบนะ โอ้ ตอนนั้นยังเกี่ยงพริกนี้มากัด พวก ให้พ่อพวกเด้อบาดนี้ ของแกล้มมันก็สิมีกะปินะพี่น้อง กะปิ หมากตอก หมากแตง เอาเผ็ดอยู่บ่งอ
เออ เผ็ดเติบอยู่
มันต้องชีเพชรเด้อพี่น้อง เป็นผลว่าสิกินน้ำของอิงน่ะย่างอยู่เด้อน้ำแบบ
กินถ้ามีเรื่องหรออี
ป้าก็ พี่น้องดูเอา
ดูเอาถ้าสิมากินทำก็กินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากเบิ่งแล้วก็เฮ็ดเอา
พ่อบ่เอาอีกบ่
พอแล้ว
พ่อไหม
อืม
พี่น้องฝนตกห่ำ
มีเพียอะไรเนี่ย
กับปุ่นซ่ารู้จักอยู่บ่
กระปุ่นข้าวกินมา
ซ่าไหมอ่อนอะซ่าให้ซ่าอ่อนซ่าพี่น้อง ซ่าไปซ่ามามือหยุมไป
เสียมาเลยนะ
ปุ่นข้าวพี่น้อง
โอ้เดียวแม่น่ะนะ
เอาไปเอาแปลงเลย เอา
ปุ่นข้าวพี่น้องปุ่นข้าว
นี่พี่น้องซ่าใส่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ซ่าเลยเด้อ ซ่าเลยซ่าเลย
เดี๋ยวเศร้าแล้วบัดเบิ่ง
เดี๋ยวว่าเสีย
เอาตอนเศร้าก่อน
วู้ตอนมาการจบ ซ่าอ่อนถ้าเป็นคนซอยนะ
ตอนเศร้านะ
เอานี่ไปกินนั่งเครื่องในก่อนพี่น้อง เนี่ย
ภาษามันเข้ากันเนาะโอ้ยฝนตกพี่น้องคักๆๆนี่จังเย็น
เศร้าไปเศร้ามาพี่น้อง เศร้าไปเศร้ามาพี่น้องพี่น้องอ้าว
ซ่าซ่า
อืม
อ้าวบัดนี้กินเลยกินเลย
ซ่า เอาอ่อนจัดนี่ขึ้นมาเครื่องก่อน
40
พี่น้องห้วยมากระทินอีก
ห้วยเบิดน่ะ อืม
ย่องชิมดู
พี่น้องมาเด้อมาเด้ออาชีพนะอ่อน บ่พอแพ้เสียอยู่อ่ะ
อืมโอเค
เอ้ยชี้มือจะดีมาธรรมดาได้เหตุกลางแรกกันดิ
อืม
ปาดเอาอันนั้นแม่ อู้
โอ้บอกเอากันบ่คักแห้งนะ
ตอนใหญ่ๆน่ะ
อืม
อ่อนเฮ็ดต้นใหญ่น่ะพี่น้องพักกาดจ่องน่ะ ขออนุญาต
นี่ให้กระจับซอยกระจับซอยตอนเพิ่นเลยล่ะพี่น้อง
ให้สะอ่อนกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คำเต็มปาก
มาเด้อจ้ะเด้ อกินตากพ้นเลยพี่น้อง
พ้นไหล
เย็นๆ
เป็นไงพวก
อืม
แซ่บอยู่อะ
อืม
เฮ็ดขายสิมีคนซื้ออยู่
ขายบ่ขาด
<laughs> จับยางเต็มปากอู้ขายบ่ขาดนะ ขายบ่ขายกินเอากินเอา จะหัวแห้งเลย <laughs> มาเด้อ ข้าวปุ้น
พี่ก็บ่มี
หันเด้พริกแดงเด้
อื้อหือ
เอาพริกแดงหันเด้
เสียงคนได้ยินอยู่
ฝนมาฝนมาเออ ตายแล้ว
เอามาแล้ว
ป้าพี่น้องเบิ่งซะดีสิลองกินคำแรกเด้อพ้นกับมา ว้า ซอยแน่
เอาแล้ว
<laughs> ซอยแน่อย่าพาอย่าพากินก่อนคำนึง พี่น้อง อุ้ยซอยแน่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องซอยแน่
อ้าวบอกมา
พี่น้องผลลาย
เอาไปก่อนลมแม่นั่นแหละ
ผลลายผลลายผลลายเด้อจ้า
ไปไปอีฝนตกฝนตกเอาไว้เนี่ยไว้เนี่ยกล่องมันสีนั่น
ซอยแน่
ป้าเสียงฝน มีเรื่องกับเอางัวล่ะ
ยาโตฮะโตนึงไม่ใช่มั้ย
อีแม่เอามาแหละ
ผลไรพี่น้อง ผลไรผลไร
ป้าพี่เนอ
พี่น้องมาเด้อ กำลังจะกินแบบแซ่บๆกวางมากินนะแม่ กวาง กินนะแม่ คนไล่พี่น้องมักแต่งกันอยู่พี่เด้อ
อีสิกินบ่กระปุ่นน่ะ กินน้ำเหลืองได้มันบ่เผ็ดเด้ เอาบ่เออเฮ็ดให้ จะบ่
เอา เรือมันก่อน กำลังสีเสียคำเดียวเนาะ
แม่เฮ็ดให้ร้านจะแน่น้อยหนึง
กินบ่ได้หมอ
โยมมันใส่พริกเกิดเอาต้นสนามมาหน่อยหนึงก็กระปุ่นหน่อยหนึงนะ
เออ
แต่บอกจะดีบ่ห่วงคือไปเลยวะ ห่วงห่วงแล้วส่งมันคือบ่มักนั่นแหละ
เป็นมักอันต่ำดีกว่าเนาะ
เพิ่นมักตำกุ้งสดเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งดิบกุ้งสุกก็กินกว่าเนาะดีเนาะ กับกุ้งคือกัน
คือชั่วเนาะ อืม ไม่ถูกค่ะ
ขายบ่ขายได้อ่อนท่านละสวบ
ยิงอ่ะยิงนั่น ยิงอะไรบ่
ไม่เห็นเลยนะพี่น้อง
หัวกุ้ง
อะไร
หัวให้
เนาะ
ให้พี่น้องนี่ของครอบแก
เอาอยู่บ่พัก เออกะจ้าง กินน่ะ
จ้างก็ใส่เกลือ
ทำปลา
กินได้ไหมน้ำขาวบ่เผ็ดอ่ะ
พักอย่าทิ้งเด้อพัก
โอ้พระจิถีมันซื้อมาแพงได้หาพันวะ
เออ หลังหลังมาพี่น้อง
เออไม่เลี้ยงเผ็ด มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเออกินข้าวมากินข้าว
กระปุ่นเศร้า น้ำปลาแดก
กับปุ้นข้าวปุ้นซื้อ
อันนี้พ่อเขาก็ซื้อมา
นี่มันบอกเพชรอยู่มั้ง ไปอยู่นายคนที่ทำไม่ได้เสือของตัว
เอาเหนียวใส่มือด้วย
มาบวกเพิ่นเมื่อยนะ
หามกินนะแม่ฮะ
บ่แม่นฮะไก่อิ่มก็เลยซื้อตำมาบ่แน่เพิ่นอิ่มพี่น้อง
หามันสิเฮียเลยลูกเฮ็ดจุกเชื่อ
ต้องอ่านกินแบบท่าใจนี่พี่น้อง เอาค่ะเขากิน เอาเหรอ ตัว แบบ
กวนแม่นั่งอ่ะ ทานงอกินได้บ่าย
อืม เอาข้ามตาสวนให้เลย
ทำมาด้วยพี่น้อง
อืม
อ้าว
อืม
ทำตาสวด
มันก็เดียมสีเอาคำตาบสวนเลยด้วย เอาคำหน่อยอ่ะ
ป้าจะอีกับกินอะไรเลยบ่
กินอะไรเจอได้เมนเรื่องไปไหน กินเลย เดี๋ยวพี่น้อง
ดอกมันแสบแล้ว ก็จะกินหน้าแบบประเภทน่ะ ทำปลาแดกก็จะกินอ่อน
ดูได้ได้พี่น้อง
ว่าพวกคนบ่ขาวซ้ำมาซีกน้ำเนาะ
ๆบ่โดนใจบางหัว
น่าทานกินตามมา
เอาไว้แหละฮะไว้เลย
แบบเจ้าหน้าที่ว่าถูก
เอามาให้เขาพัก
แม่กลุ่มน่ะมันกินพวก อ่ะ
ป้าหาแหละปลาเรื่องสิกิน
แซ่บมาก อิงกินมัดอยู่
โอ้ยเมดหลายแต่
อู้แม่บนอิงกินมันจะ
เออไปแล้วกูกินเขามันบอกกิน
มันเป็นยุงมันกินนะ เรือ นะคะ กับกุ้ง มึงชอบอ่านเราข้ามตาสวยนะคะ
อะไรป้ากันเสียอ่ะ
คือปลาชอบอ่านพี่น้อง ไปแม่ไปกินนะ
ดอกมันของผมพอดีแบบแล้ว
ชอบอ่านกิน ก็ไม่เหลือง แม่จ้ะนะ แม่เหลืองกินแล้วพี่น้อง กล่องจับน้ำจนประท่านพี่น้อง
ได้จอกดอกเนี่ยจอก
เอาครับ
ได้จอกครับแม่
บรรยากาศกับฝนตกพี่น้องตัวนั้น
ในดอกมันเอาพวกเรามันคมนะ
เจ้าอันดูคำตาสวดกันเอาใส่กุ้งน้ำเลย พี่น้อง เจ้าอันเห็นแล้ว เออ ม้วนใส่กุ้งเพิ่นนะเออ
นอนละแสน
เจ้าอันถือใจได้พี่น้อง
มาแสนน้ำเพียนบ่ แสนน้ำพักกันจ้อง
บ่พวกนี้มาอีกที่หนึ่งหมดแล้วนะ บ่พวกนะเพิ่นหาก็กินตำมาคุงมาไปขอบคุณมากพี่น้อง เพิ่นเลยว่าบ่ถือใจ เอ้ยอีหลาไปไล่ออกแน่อีหลาคำแพง แม่ระวังจอกเลยมือ บ่พวกเพิ่นตัดผักให้ แม่เพิ่นเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง
ทำงานหาเงินพี่น้อง
อ้าวสะออดเฮ็ด
น้ำมันก็ดีบ่ได้
มากินอยู่นอกพี่
เด้น้ำขวดก็มี
พี่น้องหมดเลย เนี่ย
มันผักกาดจองแซ่บ
เดี๋ยวมันมาลวกกิน กินกับแจ่วปลาดุก
คุณแม่ยายเหลืองเฮ็ดพี่น้อง อ้าว อ้าว อ้าว
มื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกสู่ซุมสะออนกินครั้งแรกเนาะพี่น้อง เห็นสูตรในอันคนไทยเขาเจ้าเฮ็ดนะ คือเป็นตาแซ่บว่ะ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ สะออนก็ว่าแซ่บๆ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อสะออนได้ นี่เนาะพี่น้อง ขายขาดอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าลองเฮ็ดครั้งแรกก็ได้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดขายสิมีคนซื้ออยู่บ่ สะออนว่าเฮ็ดกินก็พอแล้วพะนะ